สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision นักเรียนลาวแห่เรียนจีนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า มีข่าวจาก AEC Connect นะครับ ในเรื่องของนักเรียนลาวนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยได้สนใจนะครับ แล้วก็ต่างก็แห่เรียนจีนนะครับ เพื่ออนาคตนะครับ โดยนักเรียนมัธยมปลายนะครับ ที่เพิ่งเรียนจบใหม่ในสปป.ลาวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลือกที่จะไปเรียนต่อภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยมากขึ้น เพื่อหวังที่จะหางานที่ดีกว่าครับ โดยเหตุผลดังกล่าวครับชี้ให้เห็นว่าหนุ่มสาวชาวลาว รู้สึกว่าอนาคตของสปป.ลาวขึ้นอยู่กับประเทศจีนนะฮะ การลงทุนของจีนในสปป.ลาวครับคิดเป็น 1.5% ของจำนวนเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติทั้งหมดในปี 2546 ครับ แต่ในปี 2561 เงินลงทุนจากจีนสู่สปป.ลาวก้าวกระโดดมีมูลค่าถึง 79% เงินลงทุนมหาศาลที่พุ่งขึ้นสูงเช่นนี้ครับ ส่งผลให้ประชาชนที่หางานในสปป.ลาว มองว่าการมีความสามารถหรือทักษะพิเศษนะครับ ก็คือภาษาจีนเป็นทักษะที่มีความสำคัญอย่างมาก ปัจจุบันครับนักเรียนและนักศึกษาชาวลาวนิยมเลือกเรียนเอกภาษาจีนเป็นอันดับแรก และเรียนวิชาโทคือภาษาอังกฤษ เนื่องจากเล็งเห็นครับว่าในอนาคตภาคธุรกิจจะต้องการคนที่รู้ภาษาจีน เพราะตอนนี้ครับสินค้าที่เข้ามาขายในตลาดส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่มาจากประเทศจีนครับ และสปป.ลาวกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อไปยังจีนเร็วๆนี้ครับ นอกจากนี้ฮะการมีทักษะภาษาจีนยังหางานได้ง่าย และผู้ที่เรียนเอกภาษาจีนครับยังได้รับค่าตอบแทนที่สูงกว่าเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยงานครับ โดยได้ค่าจ้างประมาณ 523-627 ดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะฮะ และหากได้งานทำกับนายจ้างที่เป็นชาวจีน ก็จะได้ค่าตอบแทนสูงกว่านายจ้างที่เป็นชาวลาวครับ โดยอาจารย์ผู้สอนภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติของสปป.ลาวได้เปิดเผยครับ ว่าภาคภาษาจีนเปิดรับนักเรียน 240 คนในปีนี้ โดยถือว่าเปิดรับมากกว่าปีก่อนเล็กน้อยนะฮะที่อยู่เพียง 200 คนขณะที่สถิติจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติครับได้ระบุว่าเอกภาษาจีนได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ในปี 2564 ถึง 2565 โดยมีคนร่วมสอบเพื่อเข้ามาเรียนนะครับถึง 988 คน ส่วนภาควิชาที่ได้รับความสนใจรองลงมาก็คือเศรษฐศาสตร์ การจัดการและการเงินการธนาคารครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด